สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนะคะ วันนี้มาพบกับคลิปรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ของผู้ที่เกิดราศีตุลหรือผู้ที่มีลัคนาราศีตุลนะคะ ผู้ที่เกิด ระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนะคะ มาดูกันว่าภาพรวมในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ คุณน่ะ อยากจะจบปัญหาทุกอย่างนะคะ แต่บอกได้เลยว่าปัญหาทุกอย่างในตอนนี้ ยัง จบไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณบริหารดีๆ หรือตัดสินใจอะไรดีๆเนี่ยจบได้ไหมบอกได้ว่าจบ แต่จบแบบไม่ค่อยสวยนักนะคะ เป็นช่วงเดือนที่ คุณน่ะ มีความรู้สึกว่าตัวเองอยากจะเป็นฮีโร่ พอคุณอยากจะเป็นฮีโร่คุณก็เข้าไปช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไปนะคะ ด้วยความที่ คุณใจดี ใจ สปอร์ต อยากให้ทุกคนมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่สามารถดูแลและปกป้องคนอื่นได้นะคะ ทำให้คนเนี่ยเข้ามา ขอความช่วยเหลือคุณเยอะ แล้วใครเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณ คุณก็มักจะไม่ค่อยปฏิเสธ พอคุณไม่ค่อยปฏิเสธปุ๊บคุณก็รู้สึกว่าคุณหงุดหงิดใจ ไม่สามารถทำอะไรได้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วการเงินของคุณก็ไม่ได้ มีดีมากนักนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นไปได้นะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ อย่าให้ใครหยิบยืมเงิน หรือ เผลอไปให้หยิบยืมเงินแล้วเนี่ย ก็ต้องทำใจหน่อยนะคะ ว่าลูกหนี้ของคุณเนี่ย กว่าจะคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะนาน แล้วจะได้คืนแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ เพราะด้วยความสามารถของเขาแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีเยอะมากกว่านั้น อีกอย่างก็คือร้ายที่สุดก็คือเขาหนีไปเลยนะคะ ทำให้คุณเนี่ย ต้องรู้สึกเสียใจและเสียดายเงินนะคะ ดังนั้นแล้วเป็นไปได้นะคะ อย่าให้ใครยืมเงินเลยจะดีกว่านะคะ หากคุณคิดจะให้ก็บอกได้ว่าแบ่งส่วนให้ดีนะคะ แล้วคุณก็จะ ไม่เดือดร้อนและคุณจะไม่หงุดหงิดใจ กล้าที่จะปฏิเสธด้วยนะคะ ในทุกๆอย่างคุณไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะว่า คุณไม่ช่วยเหลือเขาแล้วเขาจะลำบากเขาเอาตัวรอดไม่ได้นะคะ แล้ว คุณจะโดนมองว่าไม่ดีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องห่วงค่ะ ถึงแม้คุณจะไม่ช่วยเหลือเขาในครั้งนี้นะคะ เขาก็ไปหาคนอื่นที่ให้ความช่วยเหลือเขาได้ค่ะ คุณน่ะใจดีมากเกินกับคนที่คุณรักเลยทำให้คุณน่ะต้องมาเดือดร้อนเรื่องแบบนี้อยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะกับคนในครอบครัวนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย การช่วยเหลือเขาก็ อย่า ให้เอ็นตัวเองขาดด้วยเนาะ หากว่า คุณ มีปัญหา คุณไปขอความช่วยเหลือจากแม่ได้นะคะ หรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ แต่เขาจะอยู่ไกล การที่เขาจะช่วยคุณได้เนี่ยก็อาจจะต้องแบบเป็นการโอนเงินเข้ามาหรือว่า ให้ความช่วยเหลือแบบ ในจุดที่เขา สามารถ support คุณได้คือเอาของเก่าของเขาออกไปขายนะคะ เช่นพวกทองหรือของโบราณที่ มีคุณค่า ทางจิตใจ เพื่อที่จะเอามาช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่งคุณเองอาจจะต้องขายของเครื่องประดับ หรือของมีค่าที่เป็นของเก่าของแก่ที่เป็นของรักของหวงเพื่อที่จะมาช่วยเหลือคนอื่น ดังนั้น ถ้าคุณไม่อยากที่จะให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ก็ต้องระวังให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องสุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวกับ การอาหารไม่ย่อยนะคะ ปวดหัว ปวดศีรษะ การมองโลกในแง่ร้ายทำให้คุณเนี่ย เครียดไมเกรนขึ้นนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับ หัวใจ จะมีเกี่ยวกับความดันเข้ามาด้วย เพราะจากความเครียดของคุณเอง ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองตีบจากการที่คุณกินอาหาร มัน อาหารรสหวาน อาหารอร่อยที่มันมากเกินไปแล้วไม่ควบคุมให้ดีนะคะ ดังนั้นแล้วเป็นไปได้ก็ให้ ควบคุมการกินอาหารทุกอย่างให้ดีในปริมาณที่เหมาะสม ไม่งั้นแล้วเนี่ย มันจะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่คุณก็ไม่รู้นะคะ แล้วบทที่เขาจะมาเนี่ย เขามาเลยโดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะ ถ้าเป็นไปได้คุณ ควรที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน เพราะคุณกินแบบนี้มานานแล้ว แล้วมันเป็นการสะสมที่มันมีมานานแล้ว ผลมันก็เลยจะมากำเริบในตอนนี้นะคะ อย่าคิดว่าตัวเองแข็งแรงนะคะ ยิ่งถึงแม้คุณจะยังอายุน้อยอยู่นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นแล้ว ระวังไว้ดีที่สุดนะคะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ คำนี้ พูดได้เสมอนะคะ พอเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกเลยนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ แต่ถ้าเกิดคุณควบคุมเสียตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่ายังไงเนี่ย คุณก็จะยังได้กินอาหารอร่อยที่คุณชอบเหมือนเดิม ถึงแม้จะปริมาณน้อยลง แต่ก็ไม่ทำให้คุณสูญเสียสุขภาพของคุณไปนะคะ เดือนนี้บอกได้ว่าเป็นเดือนแห่งการ สูญเสียอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ ในบ้าน หรือเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึก มันอาจจะเกิดได้ ทั้งสองอย่าง ดังนั้นแล้ว ก็ขอให้ระวังให้ดีนะคะ หากใครคิดจะมีบุตรบอกเลยว่าเดือนนี้คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะมีบุตรนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูแลให้ดีด้วยนะคะ สุขภาพเนี่ย อีกอย่างก็คือ คุณจะอ้วน ขึ้นเยอะอย่างที่บอกเนาะ คุณกินอาหารมันอาหารหวานแต่คุณไม่ออกกำลังกายอะ ยังไงน้ำหนักคุณก็ขึ้น ดังนั้นแล้วควบคุมให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องการงานบอกเลยว่า งานยังเป็นงานประจำอยู่แบบเดิม ในรูปแบบเดิมๆนะคะ ทำให้คุณน่ะ รู้สึก โอเคไหมในการทำงานก็โอเค เพราะว่างานมันสบาย มันไม่ได้เป็นงานอะไรที่เกินความสามารถของคุณ แถมหัวหน้างานก็ใจดี ในทุกอย่างเนี่ยมีคนช่วยเหลือคุณดูแลคุณตลอดนะคะ ทำให้คุณก็โอเค ไม่มีปัญหาคุณก็ทำได้ แต่ก็ต้องระวังการหักโหมงานที่มากเกินไป หรือแบกภาระงานที่มากเกินไปจะทำให้คุณกินอาหารผิดเวลา และมันมีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะได้เนาะ อย่างที่เตือนไปในเกี่ยวกับสุขภาพว่าอย่ากินอาหารซ้ำๆเดิมๆในรูปแบบเดิมๆตลอดนะคะ มันไม่ดีกับสุขภาพเนาะ ในเรื่อง การเงินคุณควรที่จะทำเกี่ยวกับ ของสวยๆงามๆ ของที่มีมูลค่า ของที่ เป็นแฟชั่นเกี่ยวกับการกินก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับการกินก็เป็นอาหารที่เป็นรูปแบบอาหาร ของหวานโบราณหรือกับข้าวโบราณ เสื้อผ้ามือสอง ได้ แต่ก็ถ้าทำแล้วอย่าใจดีให้เขามากเกินไป เพราะถ้าให้เขามากเกินไปคุณจะขาดทุน อีกอย่างคือคุณควรที่จะลงมาดูแลให้ดี อย่าไว้ใจลูกน้องมากนะคะ ไม่งั้นแล้วเนี่ยคุณ จะเจ๊งได้จากการที่คุณขี้เกียจ ด้วยนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ บอกเลยว่าคนโสดเนี่ยก็ยังมองในเรื่องความรักครั้งเก่า คนเก่ารอให้เขากลับมานะคะ อยากที่จะมาหาเหลือเกิน อยากที่จะไปเจอเขาเหลือเกิน แต่ว่าคุณก็ไม่กล้านะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ย ไม่โอเค คุณ ไม่เหมาะสม คุณไม่อยากจะทำให้เขารู้สึก รบกวนจิตใจ หรือเป็นบาดแผลในใจนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณก็เลยยังรู้สึกว่า คุณยังปล่อยเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือมีภาระผูกพันในเรื่องเงินกัน ทำให้คุณก็เลยยังตัดขาด กับคนเก่าไม่ได้นะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คุณก็ยังลืมรักครั้งเก่าไม่ได้นะคะ แล้วคนที่คุยกับคุณเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ไกล ต่างชาติ ต่างภาษานะคะ ทำให้การพบเจอกันเนี่ยยากลำบากก็ได้แต่รอ ถามว่ารอตอนนี้จะมีเกณฑ์ได้เจอกันหรือยังบอกเลยว่ายังนะคะ ในเดือนนี้ กว่าจะได้เจอกันก็รอดูเดือนหน้าอีกทีเนาะ แต่ในเดือนนี้ก็ติดต่อสื่อสารกันทางออนไลน์ไปก่อน อีกอย่างคือคุณควรที่จะระมัดระวังตัวให้ดีๆด้วยนะคะ เพราะถ้าเกิดคุณออกไปข้างนอกเนี่ย ป้องกันตัวไม่ดีคุณมีสิทธิ์ที่จะติดโควิดได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ระวังด้วย ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ระวังการพูดจากันที่ รุนแรง หรือมองเห็นคนละมุมทำให้เกิดมีปากมีเสียงกันได้นะคะ คุณอาจจะมองว่า เอ๊ะ ทำไมฉันเป็นคนที่ดูแลเธออย่างดีแล้ว ทำไมเธอไม่ดูแลฉันบ้างเลย ดูหัดดูแลฉันบ้างสิ ทำไมแบบ จะต้อง มาพูดจาไม่ดี ไม่รู้ใจกัน ไม่ดูแล ไม่เทคแคร์กันบ้างเลย แบบนี้ไม่รักหรือเปล่า อะไรแบบนี้ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย คุณควรที่จะมีศิลปะ ในการพูดจากันนิดนึง อย่ามองแต่ในกรอบของตัวเอง หรือมองด้านเดียวของตัวเองนะคะ ให้มองด้านหนึ่งของอีกฝ่ายด้วยว่าเขาออกไปทำอะไร เจอใครเพื่ออะไร แล้วเขาทำงานเพื่อใครนะคะ อย่าให้เหตุผลที่รู้สึกไร้สาระหรือคำพูด ที่ไม่ดี การที่จะต้องการเอาชนะหรือเรียกร้องความสนใจมาทำให้เกิดแผลในใจกันเลยดีกว่านะคะ ไม่งั้นแล้วเนี่ยความสัมพันธ์หากมันจบลงบอกเลยว่าไม่มีสิทธิ์หวนคืนนะคะ ทำอะไรก็ขอให้คิดดีๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุก คนมีความสุขมากๆ อ้อลืมนิดนึง ไพ่ออราเคิลนะจ๊ะ ไพ่แนะนำว่าหากคุณคิดที่จะเริ่มทำอะไร หรือยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะ ก็ขอให้ดูให้ดี มันมีเสียงสัญญาณ หรือสัญญาณที่บ่งบอกว่ามันถึงเวลาที่ต้องจบ คุณก็ควรที่จะจบนะคะ แล้วก็อย่ารู้สึกผิดนะคะ ที่จะได้รับความรักจากคนอื่นนะคะ ไม่ต้องรู้สึกผิดที่จะได้รับความช่วยเหลือจากใคร เพราะว่าคุณสมควรที่จะได้รับแล้วนะคะ จากการที่คุณเนี่ยคอยดูแลคนอื่นมาตลอด เบื้องบนก็เลยตอบแทนให้คุณเจอคนที่ดี พบรักกับคนที่ดี หรือได้รับสิ่งดีๆตอบแทนนะคะ ดังนั้นแล้ว รักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็หันมาดูแลใส่ใจความรู้สึกตัวเองด้วยเนาะ มองเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ได้นะว่าตรงไม่ตรงยังไงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ